สวัสดีครับ เคยมีคนบอกคุณไหมว่า เอ ไอ จะมาแทนมนุษย์ ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ บางคนตกใจ บางคนเฉย บางคนหัวเราะ อืม ผมนึกถึงสมัยก่อนเลยครับ ตอนที่คนยังขี่ลาขี่ควายเดินทางไกลๆ และจู่ๆ รถยนต์ก็ถูกประดิษฐ์ขึ้นมา แน่นอนครับ คนไม่เข้าใจ มันเร็ว มันดัง และที่สำคัญคือ มันไม่มีใจ มีคนเคยพูดไว้ว่า ถ้ารถมันบังคับไม่ได้ จะชนคนตายหมดเลยไหม ในตอนนั้น รถยนต์เท่ากับความบ้า ม้าลาควายเท่ากับความมั่นคง แต่วันนี้ล่ะครับ เรามองว่ารถยนต์เป็นอะไร ย้อนกลับไปปี หนึ่งแปดแปดหก คาร์ล เบนซ์ประดิษฐ์รถยนต์เครื่องยนต์คันแรกของโลก คนในยุคนั้นบางส่วนเรียกเขาว่า บ้า จะเอาอะไรมาแทนสัตว์เลี้ยงที่ช่วยไถนาและพาเดินทางได้ แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาเรียกว่าบ้า กลับกลายเป็นอนาคต แล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนทั้งโลก เทคโนโลยีมันไม่เคยรอให้เราพร้อมครับ มันเดินหน้าเสมอ แล้วถ้าวันนี้เราคือคนยุคนั้นที่กำลังมอง เอ ไอ แบบเดียวกับที่เขาเคยมองรถยนต์ล่ะครับ ตอนนี้หลายคนอาจยังไม่รู้ว่า เอ ไอ มันแทรกซึมในชีวิตเราไปเรียบร้อยแล้วครับ แอปที่คุณใช้แต่งภาพ เสียงแปลภาษา ฟีดที่เลื่อนเจอใน TikTok นั่นแหละ เอ ไอ ทั้งนั้น แต่เรายังพูดกันว่า เอ ไอ จะมาแย่งงาน อ่ะ จริงไหมครับ ผมว่าคนที่กลัว เอ ไอ มักเป็นคนที่ยังไม่เคยใช้มันจริงๆ ลองคิดดูครับ ถ้าในยุคแรกๆ คนปฏิเสธรถยนต์แล้วไม่เคยลองขับเลย เขาก็จะไม่มีวันรู้เลยว่ามันเร็วกว่าม้า เร็วกว่าลาแค่ไหน เอ ไอ ก็เหมือนกันครับ มันคือเครื่องมือ ไม่ได้มาแทนที่คนที่ใช้เครื่องมือเป็น แต่มันจะมาแทนคนที่ไม่ยอมเรียนรู้ เออ บางคนยังบอกว่า เอ ไอ มันไม่มีหัวใจ มันคิดแทนเราไม่ได้หรอก อ่ะ ก็ถูกครับ แต่มันก็ไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยพัก ไม่งอแง ถ้าคุณใช้มันให้เป็น มันจะเป็นเหมือนม้าศึก สุดท้ายนี้ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองดูครับว่า คุณอยากเป็นคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมา เทคโนโลยีมันไม่เคยปราณีใคร มันก็แค่วิ่งไปข้างหน้า ใครวิ่งตามทัน ก็ไปต่อ ใครหยุดอยู่กับที่ ก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า